ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณตา5,000ค่ะ
เป็นไดน้องวดนี่ ท่านได้ไป
มันก็ ฝันอยู่แหล้วมันจักสิแม่นบ่แม่นแต่ฝัน
ท่านฝันดีไป
2-3 คืนซ้อนนั่นล่ะ
จ้า
ฝันสองสามคืนซ้อนแล้วติ
ขึ้น แรกแต่ตองวดวันที่17พุ่น
โอ
ก็ฝัน้ว่าได้ขี่เหี้ยนำกันสองคน แต่คนละลำ บัดนี้ผู้หนึ่งว่าพุ่นปลาไปเอาตอนนี้ปลาติดเบ็ดว่าซั่น
อ่า
สิงัดหัวเหี้ยไป งัดไปเลยก็บ่ไปหัวเหี้ย ก็เลยคิดว่า352
โอ้ตามความฝัน
352เนี่ยก็เป็นหาเนาะ
เนี่ยสองลำขี่คนละลำ
เนี่ยสองลำขี่คนละลำ
แต่ปลาติดเบ็ดอยู่ผู้ออกก่อนว่าให้แปลวแม่ปลาติดเบ็ดว่าซั่น สิงัดหัวเหี้ยไป เหี้ยหัวเหี้ยบ่ไป แสดงว่าบ่มีแปดคิดว่า
ค่ะ
จักสิปลาหยังซั่นล่ะว่า
ปลาก็บ่เห็นตัวปลา
บ่เห็นแต่ปลาเบ็ด น้ำอยู่
โอ้ หูแต่ว่าปลาติดเบ็ด
แต่มือสองมาอีกฝันอีก ฝันบัดนี้บอกเป็นโต นะ <coughs> ฝันว่าข้วยหมูเก่าขายละบ่ว่าซั่น บ่ทันขายแล้วยังอยู่นี่แล้วว่าซั่น แต่ว่าคือว่าขายตัวนึงซื้อมาแทนละบ่ว่าซั่น
ค่ะ
ซื้อมาแทนแล้วว่าซั่น นายฮ้อยเพิ่นสิมาซื้อข้วยน้ำดีมื้อนี้ว่าซั่น
อ่า
เพิ่นสิให้ราคา 20,000 อันนะ
อันไหนราคา20,000
เกี่ยวแต่สอง
อันนี้ฝันใกล้เคียงกันบามื้อนึงหรือใดเนี่ยล่ะเดือนขึ้นเนี่ยล่ะแต่ว่าเขียนไว้อยู่
จ้ะ
ป่านนี้มาเมื่อก่อนนี่ ก็ฝันอีกเขาทำนองเก่า ผู้หนึ่งมาบอกว่า ข้วย ขายหมดแล้วบ่ยังอยู่ ในห้อยเขาเจ้าสิมาซื้อน้ำข้วยราคา 25,000 มีบ่ว่าซั่น
บาทนี้
เมื่อก่อนนี่ล่ะ
ขึ้นรุ่นมานี่ว่า25,000
สิมาซื้อราคา 25,000 มีบ่ว่าซั่น ก็เลยว่าโอ้ยสิบ่พอมีอยู่บ่ว่าซั่น อันนี้ก็ เขียนไว้แล้วก็เขียน205สินะ
205ดี บาทนี้ โตมาก ในใจนี่คุณตามากตัวใดเนาะค่ะ
แต่ ว่าข้วยหมูเก่า เนาะบ่แม่นข้วยตัวเดียวดิข้วยหมูเก่า
กล้วยหมูเป็นหมูติ
คิดว่า เนี่ยมันออกตัวเก่าเรียกว่าหันก็ซื้อ93 39
ค่ะ
นะกับ27 20บ่ได้ซื้อดอกมันนำมา2งวด3งวดแล้ว มันสิมาออก20นี่บ่มัน คือว่ามันสิตัวเก่า
เลขคือว่าเลขตัวเก่าติ
จักตัวเก่ามันออกให้ตัวเก่าเจ้าของซื้อนี่สินะ
ค่ะ
ก็ซื้อก็บ่หลายตัวดอก27 93 92
ซื้อแล้ว ซื้อแล้วลงทุนไปแล้วแม่นบ่เดี๋ยวนี้
ซื้อแล้ว แต่บ่ฝันมิดจีรี
ซื้อแล้วแต่บ่ฝัน มัน <coughs> เป็นจังไดบัดนี้คันซื้อแล้วบ่ฝันนี่แสดงว่าเลขถูกหรือบ่ถูก
จากลางเที่ยก็ถือดิ
เที่ยก็ถูกติ
คือว่างั้นว่าน้ำไห้เพิ่นบอกว่าให้นำทางเส้นเก่า ก็จักสิเก่าเจ้าของซื้อให้เขามันออกสินะ
ค่ะ
บาดมันออกกันมันออก09บาดมาออก06มันบ่น่ะอวยเก้าลงเป็น6
แม่น
ว่าอัน <coughs> น้ำทางเส้นเก่า อันนี้บาดนี้บ่วางซั่นบาดนี้ว่าคุ้ยหมู่เก่า
ว่าคุ้ยหมู่เก่า มันสิเก่า ใหม่หรือเก่าเก่าติ
จักสิเก่าเฮาซื้อเฮาสิเก่ามันออกจังซี่นะ
ในใจมักตัวใดเป็นพิเศษบาดนี้
แต่ ว่าสิซื้อ2552นี่ล่ะ
2552
แต่สามตัวเพิ่นมาบอกอันนี้เนาะกล้วย ราคา25,000มีบ่นี่ ว่าสิซื้อสามตัวกับ2 2552
ค่ะ
กันที่20ก็สิ คันผู้เงินหลายก็สิพอซื้อ อยู่
25,000
ก็สิ205ตัวแม่นบ่
แม่น แต่ว่าในใจนี่มัก <coughs> คือมัก
ขึ้นมัก ตัวเพิ่นบอกนะ
ค่ะ
แต่ว่า20นี่เพิ่นก็บอกอยู่มันก็บ่ทันออก
ค่ะ
บอกได้2-3งวดแล้วล่ะ
น้ำมามันบ่ทันออกจากเทียตี
บ่ทันออก
ตาตุตาตีตัวใดก็ เลขความฝัน
<coughs> 25 205
เพราะว่ามันฝันเข้ากันสองคืนเนาะ
มันข่อยว่าทั้งสามคืน คืนแรกก็ที่17เฮียสองลำ
ค่ะ
เฮียสองลำขี่คนละลำ เขาก็ตีใส่25
ค่ะ วันนี้ก็มาฝันว่า เขามาถามซื้อกล้วยอีกเพิ่นมาถามซื้อกล้วยอีกติ
มาฝันว่า คืนสองสุดสองมาฝันว่า กล้วยหมูเก่ายังบ่ สินะ
ค่ะ
ยังอยู่ ในห้อยสิมาซื้อ เขาสิให้ราคา20,000อันนี้ผู้ให้ผู้นี้ให้20,000 20 ผู้ซื้อใต้มือว่านมาก้อนนี่ไม่25,000
ค่ะ
ตัวใดก็250ตี
205
205
เพราะว่าเพิ่นว่า25,000ไหม
205 เนาะ โอ้
มันก็ได้205ตัว
05เนาะเลขสามตัวเนาะ ตีได้เท่านี้บ่ตีได้แต่ตัว FC เพิ่นตัดเล่นแล้วเนาะ
เงิน เออ ฝันสามคืนมันมา คล้ายๆกัน
25
ฝันคืนวันที่17ต่องวดมันบ่มีศูนย์ มีแต่เหี้ยสองลำ
เนี่ยสองลำมัน
แต่ว่าฟันเกี่ยวตะกับสองเนาะ
มาคือ
คืนสองมากครับ
520
มาให้20สิแหม มันได้ซื้อ
ค่ะ
สิซื้อกล้วยราคา20,000เขาก็ตีใส่20มันบ่
ค่ะ
มาขึ้นที่สามก็มาให้ กล้วยราคา25,000มีบ่นี่
ก็เป็นแต่ตัวเก่าติ
ก็ FC มักก็ ยังค่อยเก็บเอาไว้เนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวก็ให้เบิ่งเอาไว้เพื่อเป็นแนวทาง เฮาก็บ่รู้เนาะค่ะ ว่าเลขมันสิออกตัวใด คุณตาเพิ่นก็ มา
บอกมันแดง ปันแนวทางแบ่งปัน
ปั่นแบ่งปั่นแนวทางให้พี่น้อง FC เฮา ได้เก็บเอาไป เบิ่งไปพิจารณาใส่กับของอาจารย์อื่นเซียนอื่นเพิ่นเนาะค่ะ
เข้ากันบ่ติ
มันสิเข้ากันบ่ คุณตาเราก็ เคยฝันแม่นมาตลอดล่ะค่ะ ถ้าพี่น้อง FC มักก็จังค่อยเก็บเอาไว้เนาะค่ะ ก็ ท้ายคลิปแล้วก็ให้คุณตา อวยพรให้พี่น้อง FC เฮาเนี่ยค่ะ
ขอให้พี่น้อง FC ฟังพิจารณาเบิ่งว่ามันสิเข้ากันบ่ ให้โชคดีผู้กำผู้คนเด้อ ให้ร่ำๆรวยๆกัน ก็อยากบอกอยากให้มันถูกอยู่ดอก
ค่ะก็ขอบคุณคุณตาที่มาให้แนวทางมื้อนี้เนาะค่ะ ก็ขอให้คุณตามีสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ขอให้อยู่เป็นลมโพลมใจให้กับลูกกับหลานไปโดนๆเด้อคุณตา ขอบคุณสำหรับแนวทางมื้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สาธุ รวยทุกคนเด้อ
อันนี้คือ เลขตา5,000เนาะค่ะเนาะ ตาเพิ่นกะ ฝันดีเพิ่นตีเป็นเลข205ค่ะบ่หลายหางเนาะ
ไม่ละสิเบิดแล้วล่ะ
บ่หลายคู่หลายหาง 2520ค่ะ
แต่ว่าสิพ่ออยู่ มุ่งเบิดแล้วล่ะ
ถ้าเฮาสิ
เหลือตั้งแต่ว่า
จับอีกก็สิเป็น05เนาะ
เฮ็ดทางหญ้าอีก
เออ
เฮาเสียวอีกคู่หนึ่ง
ทางหนึงทางตะวันตก ทางตะวันออกแล้ว
FC กะมักกะจัดขัดกับพานเด้อค่ะ
แล้วแต่ทางตะวันตก
ตัวเลขทุกตัวก็มีสิทธิ์เข้าสิทธิ์หลุดเนาะค่ะเนาะเบิ่งไว้เพียเป็นแนวทาง
หาใหม่บ่เป็นเลย
มักกะจัดขัดกับพานค่ะ เข้ามาแล้วกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่นางกับ
ไม่คือว่า
ขีดผ้ารวยแม่น้อยผ้ารวยเนาะค่ะเนาะ
ให้เขาพ่นน้ำมัน พ่อ เมื่อกล้วยแล้ว เขาก็ต้อง ใช้น้ำกันนั่นเพราะว่า
เบิ่งเอาเด้อ FC มักกะจัดขัดกับพานค่ะตัวเลข
เรากันเขาเล่านะ บ่ให้
ตา
งัวควายลงเขาเล่า ก็เลย พากันเฮ็ดห้าวน้ำกันไปโอ้ยไกลๆเติบอยู่